ขวัญ อุษามณีทำบุญปล่อยปลาอุทิศกุศลให้กับแตงโมแคปชั่นสั้นๆแต่กินใจ หลังจากนางเอกดังขวัญ อุษามณีลุกขึ้นโต้กลับแซนจากประเด็นที่ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนสุดท้ายที่เห็นแตงโมมีชีวิตอยู่ก่อนจะตกเรือ ว่าแตงโมนั้นไปปัสสาวะที่ท้ายเรือในชุดบอดี้สูทจนเกิดดราม่าตามมา ทั้งมีการสาธิตท่าทางปัสสาวะในชุดบอดี้สูทในโลกโซเชียล และล่าสุดขวัญและเพื่อนๆไปทำบุญปล่อยปลาลงแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนห้าชนิด เพื่อทำบุญซึ่งได้เขียนข้อความสั้นๆไว้ว่าเพื่อน และในโลกโซเชียลก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอนุโมทนาเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งฟาดข้อความไปว่า กระติกมาดูผู้จัดการของคุณขวัญเขาสิ ซึ่งขวัญก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนขนหมดค่ะ ไม่ใช่ในฐานะผู้จัดการ